สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มาทบทวนเรื่องคลื่น คุณสมบัติของคลื่น ติดตามเรียนกับครูนางฟ้าที่ช่อง YouTube ครูนางฟ้า Channel
สวัสดีค่ะ นักเรียนห้องเรียนฟิสิกส์ วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของพฤติกรรมคลื่นนะคะ ในส่วนของคุณสมบัติของคลื่น ซึ่งคุณสมบัติของคลื่นนะคะ มีด้วยกัน สี่ อย่างคือ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ การสะท้อน เราได้ศึกษาการสะท้อนไปแล้วนะคะ ว่าการสะท้อนมีกฎด้วยกัน สอง ข้อ โดยมีเงื่อนไขก็คือรังสีและมุมต้องกระทำกับเส้นแนวฉากหรือเส้นปกติหรือ normal line โดยมีกฎด้วยกัน สอง ข้อ กฎด้วยกัน สอง ข้อนะคะ เราจะใช้แทนกฎข้อที่หนึ่งก็คือรังสีตกกระทบเท่ากับรังสีสะท้อน ก็จะใช้ตัวสัญลักษณ์แทนก็ได้นะคะ เป็นสูตรที่หนึ่งคือ R R I เท่ากับ R R เล็กละกันนะ นี่คือ reflect การสะท้อนคือ reflection กฎข้อที่สองเราใช้ทีต้าหนึ่งเท่ากับทีต้าสองเมื่อเรากำหนดให้ทีต้าคือมุมระหว่างเส้นรังสีกับเส้นตั้งฉาก ต่อไปในคุณสมบัติข้อที่สองก็คือการหักเหเป็นไปตามกฎของสเนลนะคะ โดยสูตรที่ใช้ก็คือใช้สูตรของสเนลประกอบไปด้วยค่า n คือค่าดัชนีหักเหของตัวกลาง ตัวแลมดาคือค่าความยาวคลื่น แล้วก็ v คืออัตราเร็วของคลื่น ก็จะได้สูตรของสเนลก็คือ n สองส่วนด้วย n หนึ่งเท่ากับแลมดาหนึ่งส่วนแลมดาสองเท่ากับ v สองส่วนต้องเป็นเพราะว่ามีตัวเดียวที่ผกผันเป็นสองเป็นหนึ่งนอกนั้นจะเป็นหนึ่ง สองด้วยสองค่ะ แล้วก็มุมนะคะ มุมทีต้าได้เป็นค่าไซน์ทีต้าหนึ่งหารด้วยไซน์ทีต้าสองของค่าตัวแปรดังกล่าวคือค่า n ค่าดัชนีหักเหค่าความยาวคลื่นค่าอัตราเร็วคลื่นค่าทีต้าหรือมุมของคลื่นตัวนี้นะคะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง แต่ตัวที่มีค่าคงที่ก็คือตัวค่า f คงที่ f คงที่นะคะ ส่วนค่าการสะท้อน ค่าการสะท้อนก็จะมีตัวที่คงที่ก็คือ ค่า lambda v f อ่ะทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้คงที่อ่ะเพราะอยู่ในตัวกลางเดียวกัน ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สามก็คือ การเลี้ยวเบน ภาษาอังกฤษใช้ diffraction ส่วนการหักเหคือ refraction การเลี้ยวเบนลักษณะการเลี้ยวเบนก็คือวัตถุไปเจอสิ่ง ไปเจอวัตถุที่เป็นสิ่งกีดขวางขึ้นไปเจอวัตถุที่มีสิ่งกีดขวางนะคะ ลักษณะช่อง ช่องก็มีด้วยกัน สามแบบ เมื่อเทียบกับแลมดาช่องเมื่อเทียบกับแลมดานะก็จะช่องเล็กจะเลี้ยวเบนได้ดี ก็คือค่า d น้อยกว่าแลมดาค่าช่องเท่ากับประมาณแลมดาแต่ถ้าเกิดว่าช่องใหญ่ ก็จะเกิดการเลี้ยวเบนไม่ดี ตามคุณสมบัติของคลื่นเมื่อเจอสิ่งกีดขวางจะเกิดการเลี้ยวเบนหรือ diffraction นะคะ ต่อไปในคุณสมบัติที่เกิดคู่กัน เกิดคู่กันนะคะ ก็คือ สามอ่ะคู่กับ สี่ คู่กับอ่ะครึ่งแถวสอบทฤษฎีมักจะถามว่าในคุณสมบัติสี่อย่างนี้นะคะ สิ่งใดที่เกิดคู่กันและเกิดอะไรก่อนระหว่างเลี้ยวเบนและแทรกสอด นักเรียนต้องตอบ สาม แล้วก็มา สี่ ก็คือเกิดการเลี้ยวเบนก่อนถึงจะเกิดการแทรกสอดนะ โดยใช้กฎของฮอยเกนก็คือจุดของคลื่นจะเป็นคลื่นของคลื่นใหม่ คลื่นเป็นคลื่นของคลื่นลูกใหม่ เดี๋ยวเราจะไปดูและเราจะไปดูนะคะในภาพทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องการแทรกสอดซึ่งจะสัมพันธ์กันโดยใช้ โดยใช้ ทฤษฎีเดียวกันนะคะแทรกสอดแล้วก็เลี้ยวเบน ซึ่ง โดยสูตรที่ใช้ นะต้องดูก่อนว่าให้ระยะห่างหรือว่าให้มุมหรือให้ช่องมา ถ้าให้ช่องมา นักเรียนจะต้องไปเลือกใช้สูตร d sin theta เท่ากับ n lambda ถ้าให้ระยะห่างมา นักเรียนต้องหาระยะห่าง s หนึ่ง p ลบ s สอง p ใน absolute เท่ากับ n lambda แล้วต้องพิจารณาด้วยว่าเป็นช่องเดี่ยวช่องคู่สลิดเดี่ยวสลิดคู่นะแล้วเรียนจะต้องใช้ตัวที่เป็น antinode หรือว่าจะต้องใช้สูตร node ก็พิจารณาอีกครั้งหนึ่งจากโจทย์ที่กำหนดให้ ต่อไป ยังทวน สิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้ หลังจากที่เรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมของคลื่นแล้วก็คือ คุณสมบัติการสะท้อน reflection ของคลื่นกฎสองข้อเงื่อนไข การสะท้อนของคลื่นในเส้นเชือก คุณสมบัติข้อที่สองก็คือ refraction การหักเห การหักเหเกิดขึ้นเนื่องจากคลื่นผ่านตัวกลางนะคะ ผ่านตัวกลางสองตัวกลาง ก็ใช้ยังใช้หลักการเดิมนะคะ ก็คือต้องหนึ่งเขียนเส้น หลักการที่เราเรียนนะคะก็คือหนึ่ง เขียนเส้นอ้างอิง ต่อไปสองเขียนเส้นแนวตั้งฉาก เป็นเส้นปะ นะคะ เราจะแทนทีต้าหนึ่งด้วยมุมตกกระทบทีต้าสองด้วยมุม หักเห ซึ่งในกรณีที่ทีต้าสองเป็นมุมเก้าสิบทีต้าหนึ่งจะกลายเป็นมุมวิกฤตหรือทีต้าสี่ทันที นะคะ ส่วนสูตรที่ใช้ก็ คุณครูสรุปแล้วนะคะว่า เอ็น สอง ส่วน เอ็น หนึ่ง ไซน์ทีต้าหนึ่งส่วนไซน์ทีต้าสองแลมด้าหนึ่งส่วนแลมด้าสอง v หนึ่งส่วนด้วย v สอง เพราะค่าแลมด้าค่า v ค่าทีต้ามีการเปลี่ยนแปลงส่วน f คงที่ ค่ะ เป็นไปตามกฎของสเนล ต่อไปนะการเลี้ยวเบน การเลี้ยวเบนจะ ใช้กฎของฮอยเกน นะคะ ก็คือทุกจุดบนหน้าคลื่นสามารถเป็นแหล่งกำเนิดของคลื่นใหม่ได้ ซึ่งลักษณะการนำไปใช้ ก็ สามช่อง สามช่องนะคะ ที่คุณครูสรุปเมื่อเทียบกับค่าความยาวคลื่น ทีนี้ดูการ แทรกสอดและเลี้ยวเบนก่อนค่ะ ตรง การเลี้ยวเบน deflection การเลี้ยวเบน นะคะ ก็จะ เลี้ยวอ้อม ตรงนี้นะ อ้อม อันนี้คือผ่านช่องนะ ช่องมันน้อยกว่าค่าความยาวคลื่นก็คือ จะเห็นการเลี้ยวเบน ได้ชัดเจน ต่อไปเมื่อเลี้ยวเบนแล้วนะ ก็จะเกิดการแทรกสอด การแทรกสอด ทีนี้สังเกตค่ะ หนึ่งกับสอง อ่ะ อันนี้คือ หนึ่ง ช่อง อันนี้คือสองช่อง เป็นช่องคู่กับช่องเดี่ยว นะ ซึ่ง เทคนิคที่เราจะใช้นะคะ เราจะใช้ เป็นเทคนิคของคลื่นอาพันธ์จะกำหนดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เป็น A antinode อ่ะ เราจะเริ่มที่ A ศูนย์ antinode เป็น เอ่อ แกนกลาง เป็นแกนกลางนะคะ ซึ่งบางตำราและคุณครูบางคนก็จะสอนไม่เหมือนกัน แต่ของห้องเราจะให้ยึดที่ ตัว A antinode เป็น ตรงกลางนะคะ บางตำราหรือบางครูบางคนจะสอนให้ N เป็นตรงกลาง แต่ว่าของคุณครูจะให้ยึดหลัก A ศูนย์ เป็น ตรงกลางนะคะ ซึ่งข้อสอบที่ที่ถามเนี่ย มันจะถาม ตรงแนว ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ตรงแนวก็คือเป็น N หรือแถบ ภาษาไทยเรียกว่าแถบที่เท่าไหร่ หรืออาจจะถามตรงแถบเส้นทึบว่าเป็น N ที่เท่าไหร่นะ แล้วก็ส่วนใหญ่อีกอันนึงก็คือจะถาม N อ่ะ N อ่า N เส้นทึบก็คือ N ของ antinode N ของโนดก็คือบับ แล้วก็ N ทั้งหมด N ทั้งหมดเลยก็คือทั้งแถบซ้ายบวกแถบขวาบวกตรงกลางนะคะว่าทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะคำถามก็จะ ถาม